พริกกะปิ พริกแกงแล้วนะครับ ปลาเขียว ว้าวน้ำเยอะไป ปิดสูตรก็ปิดสูตรใส่น้ำเยอะเกินไป เข้ากัน ปิดฝา เมื่อไก่สุกก็ชี่แล้วใช่ไหม ชิมครับ ว้าว เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปกับหอมซอย โอ้ เหมือนไฟจะดูดนะครับ พอให้ไฟ กะเพรา เพิ่มครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟ ไม่ได้ ผัดหน่อไม้ กระเพรา แซ่บๆตักใส่เลยครับนี่ โอ้ ร้อน สุด